อร่อยไหมลูกอร่อยไหม อือหือ โอ้โห สาลี่แซ่บบ่ แซ่บบ่ล่ะ อะ สาลี่แซ่บไหมอือหือ โอ้โหมันแซ่บมันดูดจุ๊บจุ๊บเย็นด้วย เหรอสาลี่เย็นมากเลยเหมือนไอติมไหม เหมือนติมไหมอือหือ อร่อยจริงๆเลยอือหือโอ้โห แซ่บไหม แซ่บแซ่บเหรอโห เอาอีกป่ะ แต่ตอนเย็นกินไหมกินเหรอ กินไหมคะ อือหือตอนเย็นกินผลไม้อะไรดีอะ โอ้โหโอ้โห สาลี่หิมะอร่อยจริงๆเยี่ยมเลย โอ้โห แซ่บแซ่บแซ่บอือหืออือหือโอ้โหโอ้โห อร่อยมาก อาหารอื้อหือ อร่อยจริงๆเย้ยจดจืน อือหือ อื้อหือ